สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องความร้อนและทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ บทนี้ ก็จะกล่าวถึงเรื่องความร้อน ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องทฤษฎีจลน์ของแก๊ส บทอันนี้ก็ว่าไปตามหนังสือนะครับ หนังสือว่าไงก็ว่าไปตามงั้นเดี๋ยวจะหาว่าออกนอกหลักสูตรนะ ก็ พูดถึงความร้อนก่อนนะครับ ความร้อนเนี่ย ก็คือพลังงานชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงจากสาม ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงมาจากพลังงานกลหรือพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานแสง พลังงานความร้อน หรือว่า thermal energy ก็เป็นก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้ในระบบ เอส ไอ พลังงานความร้อนมีหน่วยเป็นจูลนะ แล้วก็ ในระบบอื่นๆก็มีนะ พลังงานความร้อนในระบบ เอส ไอ เนี่ย มีหน่วยเป็นจูลนะครับ จูลนะตัว J นะตัว ตัวเต็มๆมันก็คือ J O U L E J O U L E นะจูล ใครเขียนอย่างนี้นะจูล ทีนี้มีระบบอื่นๆก็คือระบบอังกฤษ ระบบอังกฤษเนี่ย เขาจะ มีหน่วยเป็น บี ที ยู บี ที ยู หรือว่าย่อว่า British นะ British British Thermal Thermal T H E R M A L นะ Unit นะครับ อันเนี้ยหนึ่ง บี ที ยู ก็เท่ากับหนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าจูลนะครับ หรือเท่ากับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบสอง แคลอรี่นะ อีกระบบหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือแคลอรี่นะครับ หนึ่ง แคลอรี่ เท่ากับ สี่จุดหนึ่งแปดหก จูล นะครับ แคลอรี่ก็ ตัวเต็มๆมันก็คือแคล อรี่นะ R I E นะ ตัวนี้นะ ที่เรานิยมใช้ก็คือ สี่จุดสอง นั่นแหละคือ สี่จุดหนึ่งแปดหก ในระดับมัธยมเราอาจจะใช้ สี่จุดสอง เพราะว่ามันสะดวกในการคำนวณ แต่ถ้าเราไปใช้เครื่องคิดเลขในระดับมหาวิทยาลัยเขาก็จะใช้ สี่จุดหนึ่งแปดหก นะครับ อันนี้เรา รู้ พื้นฐานของหน่วยแต่ที่เรานิยมใช้ในบทเรียนนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง บี ที ยู ครับ หนึ่งศูนย์ห้าห้า หนึ่งพันห้าสิบห้า จูล แล้วก็หนึ่งแคลอรี่เท่ากับ สี่จุดหนึ่งแปดหก จูล นะในระบบ เอส ไอ เนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ อ่ะเราว่ากันต่อนะครับ อุณหภูมิ ทีนี้อุณหภูมิเนี่ยเรา จริงๆเราก็รู้มาตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้วล่ะนะครับอุณหภูมิเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดถึงอุณหภูมิที่น้ำ น้ำแข็งใช่ไหม น้ำเป็นสภาพน้ำเป็นแข็งแล้วก็น้ำเดือด ครับของเราที่นิยมใช้ก็คือ องศาเซลเซียสนะครับน้ำเดือดองศาเซลเซียส ร้อยองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็น้ำเป็นน้ำแข็งคือศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ เทียบกับหน่วยของฟาเรนไฮต์องศาฟาเรนไฮต์ก็จะเป็น น้ำเดือดที่สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์นะเอ้ยไม่ใช่ขออภัย น้ำแข็งนะครับ ที่ อุณหภูมิสามสิบสององศาฟาเรนไฮต์แล้วก็สองร้อยสิบสององศาฟาเรนไฮต์น้ำเดือดนะครับน้ำบริสุทธิ์นะ ที่ ความดันหนึ่งบรรยากาศนะนะอันนี้อันนี้นะฮะ ความดันหนึ่งบรรยากาศ มันต้องต้องระบุความดันด้วยนะครับหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะ ถ้าความดันสูงมากๆน้ำก็ยิ่งเดือด ที่อุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าความดันต่ำเป็นไง ความดันต่ำน้ำก็จะเดือดที่อุณหภูมิต่ำลงมานะครับอย่างเช่นถ้า เป็นยอดเขาเนี่ยเราต้มน้ำน้ำอาจจะไม่ไม่ได้เดือดที่ร้อยองศาเซลเซียสนะครับอาจจะเดือดที่เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ย งั้นถ้าอยากจะให้ อาหารสุก ก็ต้องปิดฝาหม้อเพื่อจะให้ ความดันในในหม้อนั้นสูงขึ้น จะทำให้น้ำเดือดที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดฝาหม้อเนี่ย บนยอดดอยบนยอดเขาอะไรเนี่ยมันอุณหภูมิอุณหภูมิมันจะ เดือดที่ ไม่ถึงร้อยองศาจะทำให้อาหารนั้นสุกช้านะครับอันนี้ก็เป็นหลักการนะครับ เอาละเรามาพูดถึงอุณหภูมิเอ่อเทอม อุณหภูมิที่เรานิยมใช้ สมัยก่อนนะก็จะมีองศาอีกอันหนึ่งก็คือองศาโรเมอร์นะครับองศาโรเมอร์เนี่ย ศูนย์ องศาโรเมอร์เหมือนกัน แล้วก็เดือดที่แปดสิบ นะครับอันนี้ก็สเกลของโรเมอร์เป็นอย่างนั้น สเกลอีกอันหนึ่งคือสเกลของเคลวินนะครับ คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม จุดหนึ่งห้า เคลวินเนี่ย เป็นอุณหภูมิที่น้ำ แข็งตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสาม จุดหนึ่งห้า เคลวินนะครับอันนี้ก็ ระบบที่ อุณหภูมิที่เรานิยมใช้กันนะครับก็ อันนี้ ง่ายๆเลยก็คือ องศาเคลวินเนี่ย ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า บวกองศาเซลเซียสนะครับถ้าเราทราบว่าองศาเซลเซียสสามสิบองศาอย่างเช่นสามสิบองศาเซลเซียส ก็เท่ากับสามสิบบวกสองร้อยเจ็ด สามจุดหนึ่งห้า เคลวินอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอานี่เอาเอาองศาเซลเซียสบวก สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า แต่ในระดับเราบางทีเราอาจจะตัดจุดหนึ่งห้าทิ้งไปนะครับ สำหรับในการคำนวณระดับมัธยมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่รู้กัน ระบบอื่นๆเป็นไงเราจะสามารถคำนวณได้จากสูตรเหล่านี้นะครับก็คือองศาเซลเซียสหารด้วยห้าเท่ากับ องศาฟาเรนไฮต์ลบด้วยสามสิบสองหารด้วย เก้านะครับแล้วก็เท่ากับองศาโรเมอร์หารด้วยสี่ ระบบอื่นๆนะอันนี้สูตร ที่เรานิยมใช้กัน ก็คือ ถ้าเราจะหาองศาเซลเซียสสมมติว่าสามสิบองศาเซลเซียสเท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ย นะครับก็หาได้จากตรงนี้ก็คือ ตัวเนี้ย สามสิบหารห้าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าเนี่ยนะ F ก็เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบหารห้าคูณเก้านะ อ่าแล้วก็บวกด้วยสามสิบสองอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะสามสิบหารห้าก็หก หก เก้า หก เนี่ย ห้า ห้า ห้าหกสามสิบใช่ไหมหกเก้าห้าสิบสี่ ใช่ไหม หก หกคูณหก เก้าห้าสิบสี่ บวกสามสอง ก็เท่ากับ เอ่อ หก สิบห้าแปดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เรา ใช้กันอยู่นะครับอันนี้ก็ให้ให้รู้เอาไว้นะครับสำหรับการแปลงองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ถ้าเราทราบฟาเรนไฮต์เราเอาองศาเซลเซียสยังไงก็ตามสูตรนั่นแหละนะครับในทางกลับกันเราทราบว่า ลบสี่สิบองศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ กี่องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยนะ ที่ผมยกตัวอย่างมานี้จะให้เห็นว่ามันจะเท่ากัน <laughs> เอา F ลบสามสิบสองหารเก้าเท่ากับ C ส่วนห้าใช่ไหมเราต้องการหาองศาเซลเซียสเท่าไหร่ ครับลบสี่สิบลบสามสิบสองหารเก้าเท่ากับ C ส่วนห้านะครับ C ก็เท่ากับ ลบสี่สิบลบสามสิบสอง ลบสี่สิบลบสามสิบสองก็เป็นลบ ลบ ลบเจ็ดสิบสองส่วนเก้า นะครับคูณด้วย ห้านั่นเองนะครับก็คือ อะไรนี่เก้า อ่า เก้า แปด เจ็ดสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ด สอง แปด คูณห้า แปด คูณห้านะ เท่ากับลบสี่สิบองศาเซลเซียสนะฮะ ที่ลบสี่สิบองศาฟาเรนไฮต์เนี่ยจะเท่ากับลบสี่สิบองศาเซลเซียสพอดีนี่ตัวเลขนี้ควรจะจดจำเอาไว้นะครับมันเป็นตัวเลขที่ เขารู้กันนะว่าอุณหภูมิองศาเซลเซียส กับฟาเรนไฮต์จะเท่ากันที่ลบสี่สิบองศา ลบสี่สิบองศาฟาเรนไฮต์กับลบสี่สิบองศาเซลเซียสจะเท่ากันพอดี นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรรู้ไว้นะครับแต่ว่าที่จุดอื่นจะไม่เท่ากันนะ ตัวเลขนี้นะครับ ก็ สูตรอื่นๆที่เราพูดถึงก็ลองไปคำนวณดูก็คือ C ส่วนห้าเท่ากับ F ลบ สามสิบสองส่วนเก้าเท่ากับองศาโรเมอร์หารด้วย สี่นะฮะอันนี้สูตรนะครับ แล้วก็ องศาเซลเซียสเท่ากับ สองเจ็ดสามจุดหนึ่งห้า บวก อ่า ไม่ใช่สิ <laughs> องศาเคลวินเนาะเคลวินเท่ากับ สองเจ็ดสามจุดหนึ่งห้า บวกองศาเซลเซียสเอออย่างงี้ ถ้าเซลเซียสก็ต้องลบ เคลวินใช่ไหม เคลวินลบสาม เคลวินลบสองเจ็ดสามจุดหนึ่งห้า อันนี้จะกลับกันเนาะ อ่ะ อันนี้เรื่องอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็ ว่ากันไปนะเอามาต่อในเรื่องของ อความร้อนนะครับความร้อน ความร้อนเนี่ย เขาจะมีคำหนึ่งที่ รู้กันก็คือความจุความร้อน ความจุความร้อน ความจุความร้อนเนี่ย Q เอ้ย ไม่ใช่สิ C เท่ากับ Q หาร T นะ อันนี้ Q นี่ก็คือปริมาณความร้อน T นี่ก็คืออ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับนะครับอันนี้ก็ หน่วยก็จะออกมาเป็น จูลเคลวินนะครับ จูลเคลวิน แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้เขา มักจะใช้ในการทดลองนะครับแต่ที่เรานิยมใช้ก็คือความจุความร้อนจำเพาะก็คือว่าเอาตัวตัว C เนี่ยมาหารด้วยมวล ก็คือ เป็นความจุความร้อนจำเพาะ คือ ความจุความร้อนจำเพาะก็คือ พูดง่ายๆว่าก็คือว่าความร้อนที่ทำให้มวลหนึ่งกิโลกรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวินนะครับ ความร้อนที่ทำให้มวลหนึ่งกิโลกรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวินนะครับ ก็หารด้วยมวลเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับ ความร้อน ตัว C เล็กนะครับ C เล็กอันนี้ C ใหญ่นะตัว C C เล็กเท่ากับความร้อน ที่ทำให้มวลหนึ่งกิโลกรัม ที่ทำให้มวล หนึ่งกิโลกรัม มีความร้อนเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน เอ้ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมีอุณหภูมิ อุณหภูมิ เพิ่มขึ้น หนึ่งเคลวินนะ ครับอันนี้เป็นหลัก หลักการนะครับแต่เวลาเอาไปคำนวณก็เขาก็จะคำนวณเป็น delta Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อันนี้ C เล็กนะครับอันนี้คือความจุความร้อนจำเพาะนะครับ delta T ก็คือการเปลี่ยนแปลงอของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ หน่วยเคลวินจริงๆก็เอาองศาเซลเซียส ลบกันก็ได้หรือเคลวินลบกันก็ได้นะครับเพราะองศาเซลเซียสกับเคลวินสเกลเดียวกันเพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรง ศูนย์องศาก็แค่นั้นเอง คือ เคลวินลบเคลวินก็จะได้ delta T ตัวนี้เหมือนกัน เซลเซียสลบเซลเซียสก็จะได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสามสิบองศาเซลเซียสเนี่ย กับสี่สิบองศาเซลเซียสอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เคลวินก็สองร้อยเจ็ดสิบสามบวกเข้าไปเหมือนกันก็ลบกันก็ได้เหมือนเดิมมันก็คือสิบนะลบกันก็ได้สิบเหมือนกันนะครับ อันนี้ เราจะเซลเซียส จะคำนวณเป็นเซลเซียสหรือคำนวณเป็นเคลวินก็ไม่มีผลอะไรเพราะมันเอามาลบกันอยู่ดีนะ ในในสูตรนี้ ครับ อันนี้เรามาดูค่าความจุความร้อนจำเพาะของสารต่างๆนะครับ อ่าครับ ก็ อย่างตัวนี้นะฮะ ครับ เราจะเห็นว่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งนะครับ คือในสภาพน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งนี่เราจะเพิ่มอุณหภูมิน้ำแข็งจากลบห้าองศาเป็นลบสี่องศาอย่างเงี้ยคือลบห้าเป็นลบสี่ก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะต้องใช้ ถ้าน้ำแข็งมวลหนึ่งกิโลกรัมก็ต้องใช้ความร้อน อยู่ สองพันหนึ่งร้อย จูล นะครับ ก็คือถ้ามวลนี่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถ้าจะต้องการเพิ่มขึ้นหนึ่งองศา เคลวินหรือองศาเซลเซียสเนี่ยนะ จากลบ จากลบห้าเป็นลบสี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะ สองพัน จากหนึ่งกิโลกรัม ถ้าน้ำแข็งหนึ่งกิโลกรัม ต้องการเพิ่มให้เป็นลบสี่องศาเซลเซียสนะจากลบห้าองศาเซลเซียสเป็นลบสี่อย่างเงี้ย จากนะ ลบห้าองศาเป็นอันนี้คือแตกต่างกันหนึ่งเคลวินใช่ไหม หนึ่งเคลวินหรือหนึ่งเซลเซียสก็ ถ้าหนึ่งกิโลกรัม เราก็จะใช้ความร้อนอยู่ สองพัน หนึ่งร้อย จูล อ่า นะครับ สองพันหนึ่งร้อย จูล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนสภาพ น้ำล่ะ เห็นไหม น้ำเป็นไง ก็คือน้ำที่อุณหภูมิ สิบ องศา อย่างนี้สมมุตินะ สิบ องศาเซลเซียสเป็น สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อย่างเงี้ย ถ้า หนึ่ง กิโลกรัมนะ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย ก็จะใช้ความร้อนอยู่ สี่ หนึ่ง แปด หก จูล นะครับ อ่า ไอน้ำ นี่ นะครับ ไอน้ำนะครับ จากไอน้ำร้อย ร้อยเก้าองศาเป็นร้อยสิบองศา ก็จะใช้ความร้อนอยู่ ถ้าหนึ่งกิโลนะ สองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จูล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ ลักษณะอย่างนั้นนะครับ อันนี้พูดให้ถึงฟังคร่าวๆก่อนนะครับ